ผู้หญิงแบบเนี้ยระวังไว้นะครับ เคยไหมเวลาไปจีบผู้หญิงนะครับ หรือคุยกับผู้หญิงแล้วแบบ เออเฮ้ยวันนี้ฉันติดงานอะนะครับ เอ้ย เดี๋ยววันเนี้ยฉันมีไปต่างจังหวัดนะกับที่บ้านจะรับสายไม่ค่อยได้ หรือตอนนี้เอ้ยมีนัดกับหัวหน้าต้องไปกินข้าวเย็นกับที่ออฟฟิศนะครับ รับสายไม่ค่อยได้ ใครเจอแบบเนี้ยบอกผมหน่อยนะครับ คืออารมณ์แบบว่าอยู่กับเราอะครับ แม่งจับมือถือเล่นตลอดเลย แต่พอแยกกันนะแบบไอ้ห่าน แบบมือถือมึงสัญญาณไม่ดี หรือมึงพิมพ์แชทไม่เป็นแบบซะงั้นอะนะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะมายกตัวอย่างให้อีกเคสหนึ่งอีกคนหนึ่งแล้วกันเนอะคือผมบอกเลยนะว่าความลับทุกอย่างนะครับในชีวิตอะมันจะอยู่ในมือถือนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งชายและหญิงนะครับ ระวังให้ดีๆนะครับ อย่าให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าถึงมือถือได้นะครับ มาเข้าเรื่องนะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับก็เป็นแบบที่ผมบอกครับอ่ะยกตัวอย่างนะครับ คือเนี่ยให้ดูชัดเลยนะครับ ร้านที่พัทยาอร่อยมากค่ะนะครับไอห่านนะครับ คิดถึงพี่จุดๆๆจังเลยค่ะ คืออารมณ์แบบว่ากูพามึงไปร้านนี้นะครับผม แล้วมึงก็ยังมีเวลาไปบอกคิดถึงกับไอ้คนหนึ่งอีกนะครับ ถ่ายรูปไปลง ถ่ายรูปไปรายงานเนี่ยตามภาพไปกินปิ้งย่างเนี่ยไปกินกับกูจ้านะครับ แต่บอกไปปาร์ตี้กับเพื่อน นะครับ ใครผู้ชายคนไหนที่โดน รูปอาหารอย่างเดียวเนี่ยเหมือนว่าผู้หญิงส่งรูปอาหารให้อย่างเดียว และก็อ้างบอกเอ่อมากับเพื่อนเนี่ยโทรหาไม่รับก็อยู่กับเพื่อนอะนะครับ ก็ปาร์ตี้อยู่อะเออไม่รับมันแปลกเหรอ ถ้าเกิดมึงเรื่องมากกูก็ขึ้นเสียงเรื่องมากกูก็แบบวีนใส่ และสุดท้ายเนี่ยที่ผมมาเตือนพวกผู้ชายทั้งหลายนะที่โดนแบบนี้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมนะครับ คือผมก็ถามนะเขาก็บอกว่าก็คนเนี้ยเอ่อคุยคุยไว้เป็น connection นะครับ แต่คือเราเห็นแล้วไงว่าอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ลองดูแชทต่อไปนี้สิสำหรับอวังทั้งหลายนะนะครับ คือเนี่ยก็คือคอยเที่ยวไล่เที่ยวคือผู้หญิงไปเรื่อยๆครับ แต่ผู้หญิงก็ยังรายงานอยู่ตลอดเวลาครับว่าแบบอยู่ไหนทำอะไรคิดถึงนะคะ แต่ไม่มีเวลาไปเจอแล้วทำไงอ่ะและให้ความหวังด้วยการที่แบบว่าก็หนูยังอยากเจอนะคะ แต่ในความจริงคือก็พี่เป็นตัวสำรองอะนะครับ ถ้าตัวจริงหลายๆคนที่หนูอยากเจอไม่ว่าง หนูก็เคยเจอพี่ เพราะอะไรอะคะ ก็ดูแชทต่อไปนะครับ ก็เพราะพี่มีนิสัยแบบนี้ค่ะ สายเปย์นะครับ ถ้าเราจ่ายเองนะครับ พี่จ่ายให้มันสุดยอดเลยนะนะครับ ถ้ายังมีผู้ชายที่ไหนที่เป็นแบบเนี้ยแล้วหลอกตัวเองว่าเฮ้ยผู้หญิงชอบเรานะครับ แต่งานเยอะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงไม่มีเวลาไปไหนมาไหนกับเรา แต่ยังคอยรายงานตลอดด้วยนะฮะ แต่ จริงๆจะนัดเจอก็ติดนั่นติดนี่อีกละก็แบบนี้เลยค่ะนะครับก็เพราะคุณเป็นสายเปย์เปย์อย่างเดียวก็เก็บไว้ทีหลังนะครับยังไงก็หลงเขาอยู่แล้วนี่ถูกปะนะครับผู้หญิงเขาไม่โง่หรอกนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสตัวอย่างแล้วกันนะสำหรับผมนะครับผมไม่ได้เปย์เขานะกูอยู่ในโหมดอยากเจอก็ได้เจอนะครับอยากพาไปเที่ยวก็พาไปอยากจัดก็จัดนะครับมันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับผมคือนิสัยของผู้หญิงอ่ะคือเราก็เห็นอยู่แล้วว่าในมือถือเขาเป็นยังไงเพราะว่าคือในมือถือมันเป็นอะไรที่ว่าเขาโกหกไม่ได้เพราะเขาก็จะพูดพูดพูดอ่ะถูกป่ะนะครับแต่คนที่จะมีปัญหาจริงๆอ่ะนะฮะก็คือคุณนี่แหละที่เป็นสายเปย์ก็คือโดนผู้หญิงเนี่ยหลอกให้รอเก้อหลอกให้รอเป็นวันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสุดท้ายเนี่ยฝากไว้นะครับถ้าจะจีบหญิงสักคนอย่าเอาเงินเข้าโชว์อย่างเดียวนะครับและก็อย่าแสดงว่าอะไรยังไงก็ได้นะครับไม่อย่างนั้นคุณก็จะเป็นแบบพี่จุดๆๆคนเนี่ยนั่นแหละนะครับอยากเจอก็ไม่ได้เจอนะครับก็อยู่กับ คำหวานอยู่กับคำลวงไปเรื่อยๆว่าเออหนูก็อยากเจอพี่นะแต่ยังไม่มีเวลานั่นนู่นนี่นะครับเพราะฉะนั้นคุณเลือกเอาเองละกันนะครับว่าคุณอยากจะเป็นแบบไหนอยากจะเป็นผู้ชายที่ฉลาดหรืออยากเป็นผู้ชายที่โง่อันนี้ก็เรื่องของคุณเลยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันให้ด้วยนะครับกลุ่ม Open Chat กับ Official Account นะครับก็แอดมาตามลิงก์หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมอย่าเปย์นะครับผมจนเยอะเกินไปอย่าอวดรวยนะครับไม่มีคนอวดรวยที่ไหนเนี่ยที่จะได้ผู้หญิงแบบดีๆเลยอะสักคนนะครับ